สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel แอม ฟอร์ด นะคะ ช่องที่มีแต่รถ Ford แต่งในสไตล์ของออฟโรดให้พี่ๆได้เลือกกันทางนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นคันนี้เนาะในรุ่นของ พี พี วี ค่ะ Everest เจ็ด ที่นั่งมีให้เลือก ห้า รุ่นย่อยเลย แล้วก็รุ่นนี้เองค่ะ เป็นรุ่นของ EVEREST Trend นั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของเขา หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็มาพร้อมกับชุดสีที่เป็นสีพิเศษแบบนี้สีขาวมุกบวกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้แต่งออกมาในสไตล์แบบไหนถึงจะลงตัวมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ รุ่นนี้ค่ะในรุ่นของ Everest ตัว Trend นะคะ แรงม้าของเขาเนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลย แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร แล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะคะ เครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับชุดสีที่เป็นสี ขาวมุกหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ จัดชุดแต่งให้เต็มคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไอคริก Everest ที่เราเสริมเพิ่มเติมให้นะคะ อันนี้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อให้ดูฝากระโปรงมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวชุด กระจังหน้าที่เป็น FORD ตัวเดิมของเขาถอดทิ้งทั้งหมดนะคะ เราเปลี่ยนเป็น FORD Ford ใหญ่ในสไตล์ของ Raptor แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ C-Clamp Multi Reflector แบบนี้นะคะ ใส่ตัวครอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมถึง ไฮไลท์สุดๆที่อยู่ในโซนของด้านหน้านั่นก็คือตัวกันชนหน้าที่เป็นสเกิร์ต บอกก่อนนะคะว่าสเกิร์ตคันนี้นะคะเป็นรุ่นของ Victor ซึ่งเป็นรุ่นที่ฮอตมากๆ แล้วก็ฮิตมากๆ แล้วก็เป็นงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกันนะคะ ชุดสีของเขาก็จะเข้ากับตัวบอดี้ของรถเลยนะคะ เป็นสีขาวมุกตัดด้วยความดำ แล้วก็มีโลโก้ Victor ของเขาที่อยู่บริเวณด้านหน้าอันนี้ ชัดเจนมากๆนะคะว่าอันนี้ไม่ได้เป็นงานก๊อปปี้มาแน่นอนนะคะ เป็นการใส่ เข้าไปในตัวบอดี้เดิมนะคะ ไม่มีการถอดบล็อกเดิมออกใดๆทั้งสิ้นเนาะ แล้วก็รวมถึงด้านข้างนะคะ ไฮไลท์ของเขาอีกชิ้นหนึ่งที่อยู่ในโซนของด้านข้างอ่ะ นั่นก็คือตัวแม็กยางนะคะ ปกติในรุ่นของตัวเทรนเนี่ย มันจะเป็นแม็กยางขอบ สิบแปด นะคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้เป็นขอบ ยี่สิบ บอกก่อนนะคะว่าคันนี้ไม่ได้มีการยก หรือว่ามีการเปลี่ยนปีกนกใดๆทั้งสิ้น เราเปลี่ยนแค่ตัวยาง แล้วก็ตัวแม็กเพื่อให้รถดูหล่อ แล้วก็ดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในสไตล์ของ Everest ซึ่งตอนนี้ค่ะเทรนด์มาเยอะมากๆนะคะ แต่งในสไตล์แบบนี้เนาะ ร้อยยี่สิบ ค่ะ ล้อของ Oasis นะคะ ตัดดำตัดเงาแบบนี้ทำให้ตัวล้อดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวยางค่ะ เป็นยางของ Toyota Open Country อาร์ ที นะคะ ซีรีส์ของเขาที่ให้มา สอง หกห้าทับห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ ไม่ติดรัศมีวงเลี้ยวด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็น ขอบ ยี่สิบ ที่เป็น ห้าสิบ นะคะ ความกว้างของเขาแค่ ห้าสิบ แล้วก็รวมถึง body ด้านข้างของเขานะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวเทรนเนี่ยมันจะเป็นชุดสีเขาจะเป็นโครเมียมนะคะ สถานะของเครื่องยนต์ก็บอกว่าเป็นเทอร์โบ สองพัน เทอร์โบนะคะ แล้วก็ตัวกระจกตรงนี้ body เดิมๆของเขานะคะ เป็นโครเมียม อ่า เป็นสีขาวเข้ากับตัวรถเลย สีขาวมุกนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยว แล้วก็ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเป็นพับไฟฟ้า เวลารถล็อกนะคะ ตัวกระจกของเขาก็จะล็อก หุบเข้าไปด้วยเช่นกัน ทีนี้ด้านข้างค่ะ ปกติจะเป็นแบบล้นๆเลย อ่ะ อันนี้เราใส่ตัวสติกเกอร์ของ Everest เห็นไหมคะ อ่ะ เล่นลายของขอบประตูเพื่อให้ดูด้านข้างดูมีมิติดูสวยงาม แล้วก็ดูไม่โล้นจนเกินไปนะคะ โดยการใส่คำว่า Everest เพิ่มเติมเข้าไปตรงบริเวณประตูหน้าแล้วก็ประตูหลังนั่นเองนะคะ ตัวเบ้ากันรอยฟิล์มกันสาดราวหลังคาอ่ะฟิล์มกันสาดอะไรเงี้ยเราใส่เสริมเพิ่มเติมให้ทั้งหมดเลยนะคะ ราวหลังคาของเขาเป็นสีดำแบบนี้ คู่ตัวรถของเขาอยู่แล้วอ่านะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยเนาะทีนี้ด้านท้ายนะคะ เราใส่ตัวเบ้ากันรอยไอชุดครอบอะไรเงี้ยเราใส่มาให้ทั้งหมดเลยนะคะ ทีนี้ ด้านท้ายบ้างสปอยเลอร์นะคะ อันนี้แอมใส่เข้ามาให้ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่ามันจะ เป็นชุดเซตเดียวกับตัวสปอยเลอร์อ่า Victor ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ อันนี้ถูกใส่มาให้แล้วเรียบร้อยเนาะมีไฟเบรกดวงที่สามให้มีที่ปัดน้ำฝน มีโลโก้แล้วก็ตัวคาดท้ายของเขานี่ค่ะ ตัว Everest มันก็ตัวเทรนอ่ะมันก็จะไม่เหมือน รุ่นอื่นนะคะ เพราะมันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะสำหรับตัวไฟท้ายจะสามารถเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบ signature เหมือนรุ่นของสปอร์ตก็ได้นะคะ โดยที่ลูกค้าก็สามารถเรียกร้องมาได้นะคะ ว่าอยากได้ตัวไฟท้ายที่เป็นทรง signature นะคะ เราก็สามารถใส่ให้ได้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะ นะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ด้วยนะคะทำงานควบคู่กับเกียร์ถอยนะคะ ผ่านหน้าจอขนาด สิบ นิ้วตรงบริเวณด้านหน้าด้วย ทีนี้กันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายเนี้ยเราใส่เป็นกันชนท้ายของ Victor ซึ่ง อันเนี้ยก็บอกเหมือนเดิมนะคะ ว่าไม่มีการถอดบล็อกเดิมออก เราเป็นการครอบสเกิร์ตเข้าไปนะคะ เพื่อให้รถดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ไม่มีการทำลายตัว เดิมของเขาด้วยนะคะสำหรับตัวท่ออ่ะตัวท่อเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะเอาทรงเหลี่ยมท่อคู่แบบนี้ หรือว่าจะเป็นทรงเลขแปดทรง infinity แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวนี้แอมดูพาดูภายในนิดนึง อ่าสำหรับฝาท้ายนะคะของรุ่นเทรนไม่ได้เป็นฝาท้ายแบบ hands-free นะ ต้องใช้เป็นแบบ manual นะคะ เป็นแบบ manual เปิดผ่านตัวอ่า ตัวหลังพวงมาลัยได้นะคะ แล้วก็ปุ่มกดตรงนี้ แล้วก็ มันก็จะเป็นแบบ อย่างเงี้ยค่ะ กดเข้าไปเลยอ่ะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแอมพาดูภายในนิดนึง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้กำลังบรรทุกของมา <laughs> ยังไม่ได้ออก นี่ก็เป็นพวกโบชงโบชัวอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ ด้านในของเขาตัวเบาะที่สามของเขาก็จะเป็นเบาะแบบแมนนวลนะคะ เป็นเบาะแบบดึงเนาะ เบาะกลางสามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ปรับเอนหน้าเอนหลังได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เบาะคู่หน้าของเขาอ่าด้านฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเป็นไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึง อ่ะพาดูภายในนิดนึงนะคะ ที่เห็นเด่นๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัวเบาะหนังของ ผู้ขับขี่จะเห็นไหมคะว่ามันเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางเฉพาะผู้ขับขี่อย่างเดียวนะคะ ที่เบาะหนังของเขาเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางนะคะ แล้วก็จะเป็นเดินด้ายสีดำให้แบบนี้นะคะ ตลอดเส้นเลย แล้วก็ตัวคอนโซลกลางเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปเดียวแบบนี้เลยนะคะ จอของเขาก็เป็นจอขนาด สิบ นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายระบบ Ford Pass ระบบที่สามารถสั่งสตาร์ทรถปลดล็อกรถระยะไกลได้นะคะ เช็คตำแหน่งศูนย์บริการได้นั่นเองนะคะ รถเราอยู่ที่ไหนสามารถเช็คตำแหน่งของรถเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีระบบที่ดีมากๆนะคะ นั่นก็คือระบบที่ โทรช่วยเหลือฉุกเฉินนั่นเองนะคะ ระบบนี้จะ ทำงานก็ต่อเมื่อแอร์แบ็กแตกค่ะ หัวตัดจ่ายเชื้อเพลิงน้ำมันทำงาน แล้วก็เขาก็จะโทรไปหาศูนย์นเรนทรให้เรานั่นเอง พวงมาลัยไฟฟ้า แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มี จอขนาด แปด นิ้วนะคะ ที่เป็นจอดิจิตอลอ่ะที่อยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ ควบคุม control หลาย ๆ อย่างได้ แล้วก็ กุญแจเป็นกุญแจแบบ push start แบบนี้นะคะ เป็นกุญแจ push start นะ พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่ เวลาเดินทางไกลๆมันก็จะลดการเวลาระหว่างการขับขี่ได้ด้วยเช่นกัน เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed สามารถปรับทดเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ กรณีที่เราขึ้นเขาในทางลาดชันอ่ะอันนี้สามารถปรับทดเป็นเกียร์ manual ได้นะคะ แสดงผลที่หน้าจอดิจิตอลด้านหน้านั่นเองนะคะอ่ะโอเคคร่าวๆประมาณนี้ ฝากเอาไว้ด้วยนะ ใครที่กำลังมองหารถ Everest ตัวเทรนนะคะ ราคา หนึ่งสามห้าสี่ ที่เป็นสีขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็อยากแต่งสไตล์แบบนี้ โทนนี้แต่งแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าที่นี่ที่เดียวนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ที่ติดตามคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางนี้ให้แอมด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ